สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรออโต้ซาลอนนะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ติดกับงามวงวานสามสิบนะครับ เข้าไปด้านหลังได้เลยนะครับ เข้าซอยสามสิบ มีที่จอดรถด้านหลังเดินทะลุหลังร้านขึ้นมาได้เลย ครับวันนี้เรามาพบกับเจ้า CB ห้าร้อย F นะครับ ตัวนี้เป็นปี สิบสาม นะครับ สีขาวใสๆ แต่งมาในแนวยกแฮนด์นะครับ แต่งเป็น touring ขี่สบายๆขึ้น ของแต่งมีนะครับ ชิวหน้า รถใสๆเลยครับ เครื่องเดินนิ่มๆ มีการ์ดกันล้มนะครับ รถเดิมๆ โอ้โหเดิมๆมากครับ สีขาวใสเลยนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ยางใหม่เลย โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับแฮนด์เป็น touring นะครับ ก็คือยกแฮนด์ขึ้นมา แฮนด์จะสูงขึ้นมาหน่อย ขี่สบายๆ ห้าร้อยซีซีนะครับ ก็ลืมนะครับ ข้างหลังมี rack ท้ายนะครับ พร้อมเอากล่องใส่ได้เลย ซื้อกล่องใส่ได้เลยยางใหม่เส้นยังอยู่นะครับเนี่ยเครื่องเดินนิ่มๆนะครับ มาดูไมค์เจ้าคันนี้กันปีสิบสามนะครับ อ๋อมีวัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์ตุ๊กตาแฮนด์แต่ง ผมว่า ไมล์เพียง เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ เก้าพัน กิโล แท้ๆ มาฟังเสียงกัน นิ่มมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องฉัตรออโต้ซาลอนด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไป สวัสดีครับ